โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์โดยผมเจตคลึงลูกหนังนะครับย้ำว่าเราเจอกันแบบนี้ทุกวันเวลาบ่ายโมงตรงครับบิ๊กแมตช์เขาจะเลือกเอาเกมคู่ที่ใหญ่ที่สุดในแต่ละค่ำคืนมาวิเคราะห์วิจารณ์ตามสไตล์เจตคลึงลูกหนังนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ 50,000 sub แล้วนะครับแล้วก็มี TikTok ทาง Soccer KON ขอบคุณ โฮมสบายสเตย์ ครับรีสอร์ทสุดชิลบนเส้นวังน้ำเขียวนะครับอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่235 กิโลเมตรขับรถราวๆ3ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนคลึงลูกหนังเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับเอาดูแล้วบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนวันอาทิตย์ครับคงต้องไปที่เวลา 02:45 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายของกลุ่ม B นะครับเป็นการแย่งเข้ารอบโดยตรงเลยครับสเปนทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับสวีเดนรองจ่าฝูงนะครับเล่นที่เมืองเซบีย่าประเทศสเปนครับสเปนจ่าฝูงเนี่ยมี16 แต้มนะครับจากการชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกชนะกรีซมา 1-0 ถือว่าเป็นเกมสำคัญเลยนะครับลุยส์เอนริเก้เตรียมส่งตัวหลักเหมือนเดิมนะครับเอมิลิกลาป๊อกคุมเกมรับตรงกลางมีโกเก้เซคิโอบุสเกตแนวรุกดานี่โอโมพวกปาโบซาลาเบียอาบาโรโมราตากองหน้าจากยูเวนตุสก็พร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งของสวีเดนมี 15 แต้มจากการชนะ 5 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดถือว่าเสียหายสุดๆบุกไปแพ้จอร์เจียมาพลิกล็อกเล็กๆ 0-2 นะครับทั้งที่ดาวดังก็มากันเพียบเลยครับอาบินเอ็กดาวนะครับแนวรุกอย่างเอมิลฟอสเบิร์กเดยันคูลูเซฟสกี้นะครับกองหน้าก็มีตัวเก่าอย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชเล่นกับอเล็กซานเดอร์อีซักด้วยนะครับเกมแรกที่เจอกันสวีเดนเปิดบ้านชนะ 2-1 ครับแน่นอนก่อนเกมสเปนถูกยกให้เหนือกว่านะครับคือจะว่าไปถ้าดูจากแต้มสเปนเนี่ยพอบุกชนะกรีซในขณะที่สวีเดนบุกไปแพ้จอร์เจียมันก็เลยทำให้สเปนเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบนะครับเพราะว่ามีคะแนนมากกว่าสวีเดน1แต้มแล้วก็สามารถควบคุมผลการแข่งขันได้ครับนั่นหมายความว่าคืนวันนี้สเปนขอแค่ผลเสมอนะครับก็จะการันตีการไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายทันทีในขณะที่สวีเดนไม่มีทางเลือกนะครับจะต้องพยายามบุกชนะสเปนเท่านั้นนะครับคือผมดูแล้วเนี่ยก่อนเกมเขายกให้สเปนเหนือกว่าพอสมควรชนิดที่ต้องยิงถึง2ลูกนะครับในบางแหล่งเนี่ยผมมองว่าคือบอลสเปนเป็นบอลครองบอลจริงครับแต่ว่าก็ใช่ว่าจะเรียกว่ามีการเข้าทำที่ชัวร์ 100% มากนะครับในขณะก็เอาง่ายๆว่าเกมกับกรีซเนี่ยโอกาสก็เยอะแต่ก็จบไม่ค่อยได้ครับในขณะที่สวีเดนเองก็น่าจะเรียนรู้จากความผิดพลาดในเกมที่บุกแพ้จอร์เจียนะครับประกอบกับเงื่อนไขเนี่ยสเปนขอแค่ผลเสมอก็จะเข้ารอบไปฟุตบอลโลกนะครับผมมองว่าดังนั้นคงจะเล่นประคองแบบ play safe สุดๆเหมือนกันครับดูแล้วเชียร์ไปที่สวีเดนทีมเยือนดีกว่าครับผมมองว่ามีมุมบุกเสมอครับหรือต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกิน1ประตูได้เฮอยู่ดีนะครับเพราะว่าดูแล้วไม่ว่าจะมองเหลี่ยมไหนสวีเดนไม่น่าแพ้ขาดเผลอๆเซอร์ไพรส์ถึงบุกชนะเลยครับผมมองว่าซื้อ2มุมเชียร์สวีเดนนะครับไม่บุกชนะบุกเสมอก็บุกแพ้ประตูเดียว3มุมเลยครับให้เชียร์สวีเดนเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย